สวัสดีครับ พบกับ Channel เชียร์ลิเวอร์พูลครับผม หากถูกใจคลิปและ Channel ช่องนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกในคลิปนี้กันเลยนะครับ ทีมลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ ก็เจองานเหนื่อยอีกแล้วนะครับ ในเกมเมื่อคืนนะครับ แต่สุดท้ายก็พลิกกลับมาเอาชนะทีมคู่แข่งได้สำเร็จนะครับ ด้วยการเอาชนะทีมวูฟแฮมตันไปด้วยสกอร์ 3-1 นะครับ หลังจากนะครับเจอทีมวูฟแฮมตันยิงขึ้นนำไปก่อนนะครับ แต่ครึ่งหลังนะครับเจอร์เก้นคล็อปก็แก้เกมนะครับได้ดีนะครับ พาทีมลิเวอร์พูลพลิกกลับมาเอาชนะได้ในที่สุดนะครับถึง 3 ประตูนะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับผมมองว่านะครับต้องยอมรับจริงๆครับว่าช่วงครึ่งแรกนักเตะของพวกเรานั้นนะครับไม่สามารถจัดการกับความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นทีมวูฟได้เลยนะครับ ไม่เว้นแม้กระทั่งเกมโต้กลับของทีมวูฟก็ดูเหมือนว่านักเตะลิเวอร์พูลจะจัดการได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ พอทีมลิเวอร์พูลเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแท็กติกนะครับ เปลี่ยนตัว แม็กอลิสเตอร์ออกจากสนามไปนะครับ และเปลี่ยนแผนการเล่นนะครับ ทีมลิเวอร์พูลก็เล่นได้ดีขึ้นกว่าเดิมมากๆนะครับ ตอนนี้นะครับทีมของเรานะครับ เริ่มมีคุณสมบัติของการเป็นทีมลุ้นแชมป์แล้วนะครับ อย่างคุณสมบัติในเรื่องของการไม่ยอมแพ้คู่แข่งจนนาทีสุดท้าย รวมถึงคุณสมบัตินะครับ อย่างการพลิกกลับมาเอาชนะทีมคู่แข่งได้ แม้จะตกเป็นช่วงแม้จะตกนะครับถูกเป็นรองนะครับ ถูกทีมคู่แข่งยิงขึ้นนำไปก่อนก็ตามนะครับ ผมเชื่อว่า 2 คุณสมบัตินี้นะครับ เป็นคุณสมบัติสำคัญนะครับ ที่ทีมลุ้นแชมป์ทุกทีมต้องมีนะครับ ซึ่งตอนนี้ทีมลิเวอร์พูลของพวกเราก็มีทั้ง 2 คุณสมบัตินี้แล้วนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ สุดท้ายแล้วพวกเราชาวลิเวอร์พูลคงต้องติดตามและเอาใจช่วยกันต่อไปนะครับ เพราะฤดูกาลนี้ยังอีกยาวไกลจริงๆนะครับ กว่าจะจบลงนะครับ มาดูตารางคะแนนกันดีกว่านะครับ ตารางคะแนนในตอนนี้นะครับ ทีมลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ ก็ขึ้นมาอยู่ในอันดับ 3 ของตารางนะครับ ลงเล่นไป 5 นัดนะครับ ชนะ 4 นัดเสมอ 1 นัดยังไม่แพ้ใครนะครับ เก็บไปได้ 10 ยิงได้ 12 นะครับ เสีย 4 นะครับ นะครับประตูได้เสียบวก 8 นะครับเก็บไปได้ 13 คะแนนนะครับก็เรียกได้ว่าออกสตาร์ทได้ดีจริงๆในฤดูกาลนี้นะครับพวกเราแฟนบอลลิเวอร์พูลได้เห็นฟอร์มการเล่นก็ชื่นใจเหลือเกินนะครับที่นักเตะลิเวอร์พูลนั้นนะครับไม่ยอมแพ้จริงๆจนนาทีสุดท้ายครับคราวนี้นะครับมาดูผลการแข่งขันนะครับคู่อื่นๆในเกมเมื่อคืนกันบ้างนะครับ เรียกได้ว่าเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับแอสตันวิลล่านะครับคู่แข่งในนัดก่อนของทีมลิเวอร์พูลนะครับก็สามารถเอาชนะทีมคริสตัลพาเลซไปด้วยสกอร์ 3-1 นะครับฟูลแลมนะครับชนะทีมน้องใหม่นะครับไปด้วยสกอร์นะครับ1-0นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็แพ้ทีมไบรตันคาบ้านนะครับไปด้วยสกอร์1-3นะครับสเปอร์นะครับก็ยังคงรักษาฟอร์มการเล่นได้อย่างร้อนแรงเหมือนเดิมนะครับก็เฉือนเอาชนะทีมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์2-1นะครับเวสต์แฮมนะครับก็แพ้คาบ้านให้กับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับไปด้วยสกอร์1-3นะครับทั้งที่ยิงประตูขึ้นนำไปก่อนนะฮะโอ้น่าเสียดายจริงๆนะครับและคู่สุดท้ายนะครับนิวคาสเซิลก็เฉือนเอาชนะทีมเบรนท์ฟอร์ดไปด้วยสกอร์1-0นะครับ โปรแกรมการแข่งขันนัดหน้าของทีมลิเวอร์พูลนะครับทีมลิเวอร์พูลก็จะลงเล่นยูโรปาลีกนัดแรกนะครับในวันที่ 21 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับในเวลา 5:45 น.ด้วยการบุกไปเยือนทีม LASK Linz นะฮะก็ติดตามลุ้นและเอาใจช่วยไปด้วยกันนะครับทุกคนผมเชื่อว่านะครับมีการหมุนเวียนนักเตะนะฮะ ลงสนามแน่นอนนะครับคาดว่านะครับส่วนตัวคาดว่าพวกเรานะครับน่าจะได้ดูนะครับฟอร์มการเล่นของเอนโดและกาเฟนแบกแบบเต็มๆในนัดนี้นะครับนัดต่อไปที่พวกเราจะได้ลงแข่งในยูโรปาลีกนะครับก็มารอดูและเอาใจช่วยไปด้วยกันครับ ประเด็นต่อมานะครับมาดูคะแนนเรตติ้งผลงานนักเตะลิเวอร์พูลนะครับจากทางเว็บไซต์ This is Anfield กันบ้างนะครับ This is Anfield นะครับก็ได้ให้คะแนน อลิซงนะครับ7คะแนนนะครับ โจโกเมสนะครับได้6คะแนนนะครับก็ดูเหมือนว่าโจโกเมสนะครับจะมีปัญหาจริงๆนะครับเวลาต้องเจอกับ นักเตะคู่แข่งที่มีความสามารถเฉพาะตัวสูงนะครับโจโกเมสก็ดูเหมือนว่าจะรับหน้าที่รับมือนะครับคู่แข่งประเภทนี้ได้ไม่ดีสักเท่าไหร่เลยนะครับในเกมเมื่อคืนนะครับก็รับมือนะครับกับฟอร์มนะครับและความสามารถเฉพาะตัวของเนโต้แทบไม่ได้เลยนะครับ โจเอลมาติปนะครับได้6คะแนนเท่านั้นนะครับ จาเรลคอนซ่านะครับนักเตะดาวรุ่งนะครับที่ได้รับโอกาสนะครับลงประเดิมนะครับในเกมเมื่อคืนนะครับก็ได้ 8 คะแนนนะครับส่วนตัวแล้วนะครับผมมองว่านะครับจาเรลคอนซ่านะครับคอนซ่าเป็นนักเตะกองหลังนะครับที่เล่นได้ดีที่สุดเลยทีเดียวในเกมเมื่อวานนะฮะก็ถือว่าเจ้าหนูรายนี้มีแววรุ่งจริงๆนะครับก็ติดตามและเอาใจช่วยนักเตะรายนี้กันต่อไปนะครับ แอนดรูโรเบอร์สันได้ 8 คะแนนนะครับ This is Anfield นะครับยกให้เป็น Man of the Match นะครับก็เรียกได้ว่าทำหน้าที่ของตัวเองนะครับได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆนะครับทั้งเกมรับและเกมรุกนะครับจนสามารถนะครับยิงประตูเสมอให้กับตีเสมอนะครับให้กับทีมลิเวอร์พูลได้นะครับแอนดรูโรเบอร์สันก็ขึ้นไปนะครับเติมเกมสวยมากเลยทีเดียวนะครับจนลิเวอร์พูลได้ยิงประตูตีเสมอในที่สุดนะครับอเล็กซิสแม็กกาลิสเตอร์นะครับได้ 4 คะแนนเท่านั้นนะครับแม็กกาลิสเตอร์นะครับเล่นได้ไม่ค่อยดีจริงๆนะครับส่วนตัวแล้วนะผมมองว่าเป็นเพราะนะครับแม็กกาลิสเตอร์น่าจะเหนื่อยนะครับจากการลงเล่นและเดินทางนะครับช่วงไปเล่นให้กับทีมชาติอาร์เจนตินามานะครับโซโบสไลนะครับได้ 7 คะแนนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งนัดนะครับที่ได้ลงเล่นแบบเต็มๆนะฮะ บทบาทครึ่งหลังนะครับโซโบสไลก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับเมื่อครึ่งหลังนะครับเขามาเล่นในตำแหน่งเบอร์ 6 แทนนะฮะ เคอร์ติสโจนนะครับได้ 6 คะแนนเท่านั้นนะครับนัดนี้ก็ดูเล่นได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่จริงๆนะครับโมซาร่านะครับได้ 7 คะแนนนะครับนัดนี้นะครับนัดเมื่อคืนก็ทำไปอีก2 แอสซิสต์นะครับเรียกได้ว่า ปีนี้ฤดูกาลนี้นะครับซาร่าก็เป็นวิงปีกนะครับ playmaker แบบเต็มตัวได้เลยนะครับมาดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับซาร่าจะทำสถิติแอสซิสต์ได้มากเท่าไหร่นะครับคงต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับชอต้านะครับได้ 5 คะแนนเท่านั้นนะครับก็น่าเสียดายนะครับเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ชอต้าออกสตาร์ทออกนะครับเป็นผู้เล่นตัวจริงแล้วยังคงทำไม่ได้ดีนะครับลงเป็นผู้เล่นตัวจริงเมื่อไหร่เนี่ยฟอร์มของชอต้านะครับก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เหมือนเดิมนะครับแม้จะมีส่วนร่วมนะครับกับประตู นาที 2ก็ตามนะฮะ ประตูแรกก็ตามนะฮะโอเคฮะอุ้ยผมจำผิดโรเบอร์สันนะครับยิงประตูที่2นะฮะโรเบอร์สันยิงประตูที่2นะครับ คาโอดี้กักโปนะครับก็ได้ 6 คะแนนนะฮะ 6 คะแนนนะฮะเกมนี้จากทาง This is Anfield นะครับลุยส์ ดิอาซได้ 7 คะแนนนะครับฮาวิเอเลียตได้ 8 คะแนนนะครับดาวินนูเยสได้ 7 คะแนนนะครับโคนาเต้ได้ 6 คะแนนนะครับกราเฟนแบกไม่มีคะแนนนะครับแต่ก็น่าเสียดายนะครับที่มีโอกาสนะครับทำประตูเช่นกันนะครับหลังจากถูกเปลี่ยนตัวลงมานะครับแต่ก็ไม่สามารถทำได้นะครับส่วนเจเกนคอปนะครับได้ 7 คะแนนนะฮะทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นคะแนนเรตติ้งของผลงานนักเตะลิเวอร์พูลที่ทาง This is Anfield ได้ให้คะแนนเอาไว้นะครับ ประเด็นต่อมานะครับมาดูสถิติที่น่าประทับใจหลังจบเกมกันบ้างนะครับสถิติของทีมลิเวอร์พูลในขณะนี้นะครับก็คือการเก็บชัยชนะรวดนะครับ4นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วนะครับและก็ไม่แพ้ทีมไหนเลยนะครับมา16นัดติดต่อกันแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงท้ายฤดูกาลก่อนนะครับและตอนนี้นะครับก็ขึ้นไปอยู่ในทีมนะครับพื้นที่ลุ้นแชมป์ของพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับ มาดูสถิติส่วนตัวของผู้เล่นลิเวอร์พูลในเกมเมื่อคืนกันบ้างนะครับโซโบสไลน์นะครับก็ผ่านบอลสำเร็จ 81 ครั้งจาก 97 ครั้งนะครับคิดเป็นอัตราความสำเร็จอยู่ที่ 84% นะครับเป็นอันดับ 2 นะครับ สัมผัสบอลนะครับ 115 ครั้งนะครับเป็นอันดับ 1 นะครับ แล้วก็มีจังหวะยิงประตู 2 ครั้งนะครับเคลียร์บอลสำเร็จ 2 ครั้งนะครับแย่งบอลกลับมาครองได้สำเร็จ 6 ครั้งนะครับผมและก็ผ่านบอลนะครับเข้าพื้นที่สุดท้ายของทีมคู่แข่งสำเร็จถึงนะครับได้ถึง 20 ครั้งเลยทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมของโซโบสไลน์ในครึ่งหลังนะครับที่เล่นได้ดีขึ้นเป็นอย่างมากนะครับเมื่อนะครับเปลี่ยนบทบาทของตัวเองนะครับในช่วงครึ่งหลังนะครับสถิติของนักเตะคนต่อมาของทีมลิเวอร์พูลนะครับก็คือแอนดรูโรเบอร์สันนะครับแอนดรูโรเบอร์สันนะครับผ่านบอลสำเร็จ 70 ครั้งจาก 76 ครั้งนะครับคิดเป็นอัตราความสำเร็จอยู่ที่ 92% นะครับสร้างสรรค์โอกาสให้กับทีม 2 ครั้งนะครับสัมผัสบอล 100 ครั้งนะครับมีจังหวะยิงประตู 1 ครั้งและก็ทำได้ 1 ประตูนะครับชนะการดวลกลางอากาศ 1 ครั้งนะครับสกัดบอลสำเร็จ 2 ครั้งจาก 3 ครั้งนะครับเคลียร์บอลสำเร็จ 2 ครั้งนะครับดักการผ่านบอลของคู่แข่งสำเร็จ 2 ครั้งนะฮะนี่ก็เป็นสุดยอดความสุดยอดของกัปตันทีมลิเวอร์พูลของพวกเราในเกมเมื่อคืนนะครับสถิติต่อมานะครับมาดูสถิติของจาเรลคอนซ่านะครับที่ผมโดยส่วนตัวแล้วผมยกให้เป็น Man of the Match นะฮะ จาเรลคอนซ่าเมื่อคืนนะครับก็ลงเล่นไปให้กับทีมลิเวอร์พูลทั้งหมด 83 นาทีก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับเพราะดูเหมือนว่าจะมีอาการคล้ายนะครับอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็เคลียร์บอลสำเร็จ 5 ครั้งนะครับดักการผ่านบอลของคู่แข่งสำเร็จ 2 ครั้งนะครับสกัดบอลสำเร็จ 3 ครั้งสัมผัสบอลนะครับ 92 ครั้งนะครับผ่านบอลสำเร็จนะครับคิดเป็นอัตราความสำเร็จในการผ่านบอลถึง 96% เลยทีเดียวนะครับ วางบอลยาว 3 ครั้งนะครับสำเร็จทั้ง 3 ครั้งนะครับ ดวลกลางอากาศชนะ 3 ครั้งจาก 4 ครั้งนะครับ ดวลนะครับไม่ใช่ครับ ดวลนะครับกลางอากาศดวลบนพื้นนะครับ ชนะ 3 ครั้งจาก 4 ครั้งนะครับ ดวลกลางอากาศชนะ 2 ครั้งจาก 4 ครั้งนะครับ นี่ก็คือฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมนะครับ ของเจ้าหนูดาวรุ่งวัย 20 ปีรายนี้นะครับ จาเรลคอนซาจดจำชื่อของเขาเอาไว้ให้ดีๆนะฮะ สถิติต่อมานะครับของโมฮัมเหม็ดซาร่าในเกมเมื่อคืนนะครับ โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับผ่านบอลสำเร็จ 17 ครั้งนะครับจาก 23 ครั้งนะครับ คิดเป็นอัตราความสำเร็จอยู่ที่ 74% นะครับ สร้างสรรค์โอกาสสำคัญให้กับทีม 5 ครั้งนะครับทำแอสซิสต์นะครับไป 2 ครั้งนะครับ ไม่นับรวมที่ลูกเอเลียนะครับ เนื่องจากเอเลียยิงฉลับเข้าไปนะครับ ก็เป็น 2 ครั้งนะฮะสัมผัสบอล 31 ครั้งนะครับ แล้วก็เข้าสกัดบอลสำเร็จ 1 ครั้งนะครับ ผลงานของซาร่าในตอนนี้นะครับลงเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลไปแล้ว 5 นัดนะครับ นัดแรกนะครับก็ทำแอสซิสต์นะครับ นัดที่ 2 ก็ยิงประตูได้นะครับ นัดที่ 3 ก็ทำแอสซิสต์นะครับ นัดที่ 4 นะครับก็ยิงประตูได้ และนัดล่าสุดเมื่อคืนกับทีมวูฟนะครับก็ทำแอสซิสต์ไป 2 ประตูเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับเว็บไซต์ liverpoolfc.com นะครับสื่อทางการของทีมลิเวอร์พูลนะครับยังยืนยันว่าโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับได้สร้างสถิติที่น่าประทับใจให้กับทีมลิเวอร์พูลอีกครั้งในเกมเมื่อคืนนะครับด้วยการสร้างสถิติมีส่วนร่วมในการยิงประตูของทีมลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกถึง 201 ประตูนะครับโดยแบ่งเป็นยิงด้วยตัวเอง 139 ประตูนะครับและทำแอสซิสต์ให้เพื่อน 62 ประตูนะครับตั้งแต่ซาร่าย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อปี 2017 นะครับนี่คือความสุดยอดของซาร่านะครับซึ่งเป็นนักเตะที่ผม ขอยกย่องให้เป็นนักเตะที่ดีที่สุดในยุคของเจอร์เก้นคล็อปเลยทีเดียวครับ ประเด็นต่อมานะครับมาดูบทสัมภาษณ์หลังจบเกมกันนะครับซึ่งเจอร์เก้นคล็อปนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องที่น่าสนใจหลังจบเกมไว้หลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับเรื่องที่1นะครับคล็อปยอมรับว่าครึ่งแรกทีมลิเวอร์พูลเล่นกันได้ไม่ดีจริงๆนะครับถึงขนาดที่เขาสบถคำพูดหยาบคายออกมานะครับ 2-3 ครั้งเลยทีเดียวเมื่อได้เห็นผลงานครึ่งแรกของเรานักเตะลิเวอร์พูลนะครับคล็อปมองว่าเกมเมื่อคืนแม็กอลิสเตอร์และนักเตะคนอื่นที่ไปเล่นเกมทีมชาติดูไม่ค่อยมีแรงสักเท่าไหร่นะครับทีมลิเวอร์พูลโชคดีมากนะครับที่พลิกกลับมาเอาชนะทีมวูฟได้ เรื่องที่2นะครับคล็อปนะครับชื่นชมจาเรลคอนซ่ากองหลังดาวรุ่งนะครับที่ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงในนัดนี้ว่าทำหน้าที่ได้ดีจริงๆนะครับไม่เว้นแม้กระทั่งช่วงครึ่งแรกนะครับที่ทีมลิเวอร์พูลเล่นกันได้ไม่ดีแต่เจอร์เก้นคล็อปก็มองว่าคอนซ่านั้นยังเล่นได้ดีนะครับตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วนะครับเกมเมื่อคืนถือเป็นเกมที่มอบประสบการณ์ที่มีค่ามากนะครับให้แก่คอนซ่า เรื่องที่3นะครับคล็อปนะครับเปิดเผยว่าเมื่อคืนนะครับเป็นเกมที่ยากของแม็กอลิสเตอร์มากนะครับเนื่องจากแม็กอลิสเตอร์นั้นดูอ่อนล้าจากการเดินทางไปเล่นให้กับทีมชาติอาร์เจนตินานะครับและยังมาถูกใบเหลืองระหว่างเล่นอีกด้วยทำให้เกมเมื่อคืนแม็กอลิสเตอร์นั้นนะครับเล่นได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับเขาคิดว่าแม็กอลิสเตอร์เข้าใจดีว่าทำไมถึงถูกเปลี่ยนตัวออกในครึ่งหลังนะครับเรื่องที่5นะครับคล็อปชื่นชมโรเบอร์สันกัปตันทีมลิเวอร์พูลนะครับของเกมเมื่อคืนว่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมได้ดีเหมือนเดิมนะครับสถิติของร็อบโบ้นะครับก็ยังคงน่าประทับใจนะครับตอนนี้ร็อบโบ้ก็ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกให้กับทีมลิเวอร์พูลครบ200 นัดแล้วนะครับร็อบโบ้เป็นนักเตะที่ดีจริงๆนะครับในมุมมองของคล็อปครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของเจอร์เก้นคล็อปครับ ประเด็นต่อมานะครับมาดูบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของแอนดรูโรเบอร์สันกันบ้างนะครับหลังจบเกมนะครับโรเบอร์สันก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับ TNT Sport หลังจบเกมว่าเกมเมื่อคืนนะครับช่วงครึ่งแรกเขายอมรับเหมือนกันครับว่านักเตะลิเวอร์พูลเล่นได้ไม่ดีจริงๆนะครับแม้พวกเรานะครับอาจจะออกมาอ้างได้ว่านักเตะภายในทีมต้องเดินทางไปต่างๆทั่วโลกเล่นให้กับทีมชาติของตัวเองแต่สุดท้ายแล้วสำหรับเขานะครับเรื่องพวกนี้ไม่สามารถนำมาเป็นข้ออ้างได้อยู่ดีนักเตะทุกคนนะครับต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนลงสนามเสมอนะครับทีมวูฟเป็นทีมที่ดีกว่าทีมลิเวอร์พูลมากในช่วงครึ่งแรกนะครับพวกเขาสร้างโอกาสและสร้างความกดดันให้กับทีมลิเวอร์พูลได้พวกเราผิดพลาดมากเกินไปในครึ่งแรกแต่ครึ่งหลังนะครับลิเวอร์พูลก็เปลี่ยนนะครับแผนการเล่นไปใช้แผน 4-4-2 นะครับด้วยการเปลี่ยนแม็กอลิสเตอร์ออกไปแล้วส่งหลุยส์ ดิอาซลงมาเล่นแทนเพื่อทำให้เกมขึ้นหน้าเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับโดยใช้ความเร็วของพวกกองหน้าเล่นงานคู่แข่งซึ่งโดยส่วนตัวแล้วนะครับโรเบอร์สันเชื่อว่าแผนนี้ใช้ได้ผลนะครับเพราะพวกเราสามารถครองเกมและกดดันคู่แข่งได้ดีขึ้นในครึ่งหลังนะครับจนได้ผลลัพธ์อย่างที่ต้องการในท้ายที่สุดอย่างไรก็ตามนะครับโรเบอร์สันก็ไม่อยากให้ทีมลิเวอร์พูลตกเป็นรองคู่แข่งก่อนแบบนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับแม้สุดท้ายแล้วนะครับทีมลิเวอร์พูลพลิกจะกลับมาเอาชนะได้ก็ตามแต่โรเบอร์สันนั้นไม่ค่อยต้องการสักเท่าไหร่นะครับ นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของโรเบอร์สันครับ ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับ มาปิดท้ายกันที่ข้อมูลจากพอจอยครับ พอจอยนักข่าวสายหงส์เทียนหนึ่งจากเดอะไทม์นะครับ ก็ได้ออกมาเขียนบทความเล่าเรื่องราวชีวิตเบื้องหลังของไรอันกาเฟนแบร์กนะครับกับทีมลิเวอร์พูลเพิ่มเติม ซึ่งผมนะครับขอสรุปเรื่องราวเบื้องหลังที่เกิดขึ้นเป็นข้อๆเพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจกันง่ายๆ ดังต่อไปนี้เหมือนเช่นเคยนะครับ เรื่องที่1นะครับช่วงพักเบรกทีมชาติที่ผ่านมาเจนคอปและเป๊ปลินเดอร์ได้มอบหลักสูตรเร่งรัดนะครับให้กับกาเฟนแบร์กได้ฝึกซ้อมด้วยการเน้นหนักฝึกซ้อมในเรื่องของการแย่งบอลกลับคืนมานะครับ ซึ่งเป็นชุดทักษะสำคัญที่กาเฟนแบร์กจำเป็นต้องทำให้ได้เป็นอย่างดีเมื่อย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูล เรื่องที่2นะครับหลักสูตรเร่งรัดหลักสูตรนี้นะครับโคดี้กักโปและหลุยส์ดิอาซก็เคยฝึกซ้อมมาแล้วเช่นกันนะครับโดยโค้ชจะถ่ายทอดข้อมูลประมาณ 80% นะครับเพื่อบอกสิ่งที่พวกเขาต้องการให้นักเตะทำให้ได้ ส่วนข้อมูลอีก 20% นะครับจะบอกในภายหลังครับ เรื่องที่3นะครับช่วงสัปดาห์แรกของกาเฟนแบร์กกับทีมลิเวอร์พูลนั้นนะครับกาเฟนแบร์กหมดเวลาในชีวิตส่วนใหญ่ไปกับการฝึกซ้อมและการหาที่พักนะครับ เรื่องที่4นะครับ แมตต์นิวเบอร์รี่แมวมองของลิเวอร์พูลจับตามองดูฟอร์มการเล่นของกาเฟนแบร์กตั้งแต่กาเฟนแบร์กอายุได้ 13 ปีซึ่งตอนนั้นนะครับกาเฟนแบร์กก็ถูกจับขึ้นมาเล่นให้กับทีมอาแจ็กชุดอายุไม่เกิน 16 ปีแล้วนะครับ เรื่องที่5นะครับสิ่งที่ทีมลิเวอร์พูลประทับใจในตัวกาเฟนแบร์กตอนเด็กมากที่สุดมีอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือบุคลิกภาพ อย่างที่ 2 ก็คือความสามารถในการพาบอลขึ้นไปข้างหน้า และอย่างสุดท้ายก็คือความสามารถในการครองบอลไว้กับตัวแม้เจอคู่แข่งเข้ากดดันนะครับ เรื่องที่6นะครับแบร์รี่ฮันเตอร์หัวหน้าทีมแมวมอง เดฟฟอโรหัวหน้าฝ่ายสรรหานักเตะ และแบร์รี่ลิวตัสผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีก็ต่างยอมรับในความสามารถและจับตามองกาเฟนแบร์กมาเป็นเวลานานเช่นกันนะครับ เรื่องที่7นะครับพอจอยเปิดเผยว่าโดยพื้นฐานแล้วนะครับกาเฟนแบร์กเป็นนักเตะที่มีนิสัยค่อนข้างขี้อายนะครับ และเรื่องที่8นะครับสรุปแล้วนะครับลิเวอร์พูลต้องใช้เวลาในการจับตามองและตามจีบกาเฟนแบร์กมาร่วมทีมนะครับนานถึง 8 ปีเลยทีเดียวนะครับ กว่าจะได้ตัวกาเฟนแบร์กมาร่วมทีมลิเวอร์พูลนะครับ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลจากพอจอยครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลอีกครั้งที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ หากคลิปนี้ผมพูดผิดหรือตกหล่นเยอะก็ขอโทษด้วยนะครับ เนื่องจากผมนั้นก็ค่อนข้างง่วงนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ